คืออย่าคิดแค่ว่าเราต้องการไซส์ใหญ่ต้องการแบบใหญ่ๆเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยไม่ได้เราต้องนึกถึงความปลอดภัยสวยแต่สุดท้ายต้องมานั่งมีปัญหากับชีวิตไม่เอาใครที่มีโจทย์ว่าต้องการอยากจะให้นมเป็นธรรมชาติมากๆอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่น่าสนใจ
เขาสวยสวยเหมือนสาวแท้มากเลยอะ
ที่แบบเขาได้ ขอบคุณ
อืม
เลือกทำนมไซส์ที่แบบไม่ได้ใหญ่เกินตัวเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราดูแบบเหมือนอะมันละมุนไปหมดเนาะ
อืม
นะ
ได้ยินมาเขาว่าถ้าหากว่าเป็นการทำนมที่ดีอ่ะคุณหมอจะต้องไม่มีสายเดน
มีหมอบางคนก็เข้าใจผิดอยู่ว่าทำผ่าตัดเสร็จแล้วเลือดมันหยุดมันก็คือหยุดจริงๆมันไม่ใช่ถึงแม้ว่าตอนผ่าตัดเนี่ยมันจะแบบเลือดมันหยุดหมดแล้วแต่มันก็ยังมีน้ำเหลืองแล้วก็มีเลือดที่มันซึมออกมาได้อีกคนที่ซีดแล้วมันไม่ใช่ซีดอย่างเดียวมีบางคนเนี่ยพอม้ามทำงานเยอะระบบที่การแข็งตัวของเลือดมันไม่ดี
อ่า ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกลับมาพบกับรายการเดียวรีวิวกันนะคะที่ Dreamclinicth เคสนี้เขาเป็นสายรีวิวแบบยังไงนะ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบสายคอสเพลย์
สาวๆคอสเพลย์มาทำกับคุณหมอก็เยอะเหมือนกันเนาะหลายท่านแล้วก็หลายรูปแบบบางคนต้องการใหญ่มากบางคนต้องการแบบพอดีตัวเคสนี้อ่ะเหมือนจะอยากได้ใหญ่มากเหมือนกันในตอนแรก่แต่สุดท้ายทำไมคุณหมอถึงแบบว่าเอาพอดีตัวดีกว่า
ใช่ใช ค่ะสวัสดีค่ะชื่อชามีนะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายคอสเพลเยอร์ก็คือเป็นนางแบบที่ถ่ายแนวคอสเพลย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในอีก part หนึ่งเนี่ยก็ทำงานบริษัททั่วไปในตำแหน่ง graphic design ค่ะแล้วก็คือโฮงานสองด้านเนี้ย50-50ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็เลยพอต้องทำงานด้านการถ่ายแบบเยอะๆอย่างเงี้ยต้องไปออกงานใส่ชุดที่มันค่อนข้างที่จะอ่ะเซ็กซี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยการที่เราจะต้องมีหน้าอกหน้าใจมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นขึ้นมา
คือถือว่าเป็นการทำกิจกรรมที่เราชอบแล้วก็สร้างรายได้ด้วย
ถูก
แล้วคราวนี้เราเริ่มที่จะ จำเป็นที่จะต้องเสริมหน้าอกแล้วความรู้สึกนี้คือมาตั้งแต่ตอนไหน
พอเราได้เริ่มจับงานด้านเนี้ย แล้วคือชุดพวกเนี้ยส่วนใหญ่อะ
อืม
มันจะเป็นชุดที่เซ็กซี่ซะเยอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากแต่งตัวเซ็กซี่แล้วคือชุดพวกเนี้ยพอเราเอามาใส่กับตัว
อืม
มันโล่งคุณหมอนึกออกปะ <laughs> มันโล่งมันโคร่งมันแบบ
อ่า
มันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำงานแนวนี้มานานหรือยังนะครับ
ประมาณปีกว่าๆเท่านั้นเอง
อ๋อ ตอนนี้อายุ30แล้วนะครับ
ใช่
อืม
แต่ว่าก็คือทำเป็นทางแนว graphic design มาก่อน
ก่อนก่อนใช่
อืม
แล้วก็ค่อยหันมาทาง
ด้านนี้จับด้านนี้เพิ่ม
นางแบบในทางนี้ทางคอสเพลย์ซึ่งก็ดูรุ่งดีเลยแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
มาถูกทางแล้ว
ค่ะประมาณ
เพียงแต่แบบว่า
อืม
นั้น
เออมีนมอีกสักนิดนึงเนี่ยน่าจะแบบถ่ายแล้วสวยขึ้นอีก
อ่ะถูก ใช่ใช่
คือเมื่อก่อนเหมือนคนไข้ก็บอกว่ามีการใส่เป็นตัวซิลิโคน
ใช่ไหมครับ
อ่าเป็นหน้าอกปลอมแบบสวมเป็นเหมือนเป็นชุดนะคะเป็นหน้าอกปลอมสวมเป็นซิลิโคนปลอม
ปลอมอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม หรือแม้กระทั่งอย่างชุดเนี้ยที่ใส่ก่อนทำก็บอกว่าต้องใช้การดันยังไงนะ
โอ้โหข้างในก็คือพันเทปรอบตัว คือแบบ
อืม
อย่างเงี้ยปึบปึบแล้วก็พันเทปรอบตัวซึ่งขนาดพันรอบตัวแบบแน่นสุดเลยนะก็คือได้แค่เนี้ย
อืมแต่ว่าแนวคอสเพลย์เนี่ยส่วนใหญ่จะดูแล้วมันเป็นคับดี
อืม
คับใหญ่ๆอ่ะส่วนใหญู่ใช่ไหมอ่า
ถ กใช่ คือเหมือนพี่ๆในวงการหลายๆคนอย่างเงี้ยแต่ละคนก็โห
ซึ่ง
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสาวแท้ไม่สาวทานอย่างเรานี่ก็ไม่ได้เยอะมาก
คุณ ใช่ใช่
อืม
แทบจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ จะไม่ค่อยมีเนาะ
อาจจะเป็นแค่คนเดียวเลยมั้งที่แบบ
แต่เขาสวยสวยเหมือนสาวแท้มากเลยอ่ะอันเนี้ย
เขาได้ ขอบคุณค่ะ
เออ
ก็ดูแบบละมุนมาก
ใช
ขอบคุณค่
ที่แล้ว
่
ะ
ก็เนี่ยเลือกทำนมไซส์ที่แบบไม่ได้ใหญ่เกินตัวเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราดูแบบเหมือนนะมันละมุนไปหมดเนาะ
อ่า
อืม
คุณหมอทรงยุทธให้กำเนิดดิฉัน
เออ
เพราะตอนแรกบอกว่าจะทำใหญ่ไงตอนแรกอะ
คือพอ
ใช่ใช่ใช
ปรึกษาบอกว่าอุ้ยเขาทำใหญ่กันนะวงการนี้
่ อ่า
บอกว่าโอ้ใหญ่ไปเลยดีไหมคุณหมอครับดีแต่ว่าหมอวัดแล้วโอ้เนื้อเราไม่ให้อ่ะสภาพเนื้อ
อืม ค่ะ
อืม
เรา
อืมอืมอืม
เนื้อหนังก็ตึงเนื้อก็ไม่ให้เนื้อ
อืม
เดิมก็มีไม่ได้เยอะอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ดูแล้วก็เลยแบบว่า อย่าเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันดูเราโจทย์เรามาบอกว่าเราก็อยากให้ละมุนเนาะไม่ได้อยากให้แบบ ดูแบบโป๊ะใช่ไหมดูแบบปลอม
ดูอ่า ดูปลอม
ใช่ไหมเพราะเราเคยเห็นว่าสาวสองทำนมแล้วมี
อืม
ใช่ใช่
ปัญหายังไงกันยังไงบ้างนะ
อืม
อ่าอันนี้ไม่ได้จะว่า เพื่อนสาวนะ
อืม
<laughs> แต่ว่าคือเท่าที่เราแบบเห็นหลายๆคนอย่างเงี้ยคุณหมอคือหน้าอกเขาจะมีความแบบเหมือนพุ่งไปข้างหน้าแบบว่า เห็นก็รู้เลยว่านมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็คือเหมือนแทบจะแบบชิดรักแร้ไปเลยอะนมสองข้างอย่างเงี้ยแล้วมีความกลมเหมือนชามข้าวมาโปะอะ
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าอย่างเงี้ยฉันไม่เอาฉันไม่เอาแน่ๆอะไรอย่างงี้
อ่า
อืม
คือบางคนเขาก็ทำโชว์ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบหรือต้องทำใหญ่มั้งอะไรอย่างเงี้ยมั้งแล้วหรือบางคนก็ตามๆกันไปว่าโอ้ต้องทำ400-500
อืม ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ใช่
ซึ่งแบบโอ้มันถ้าเราไม่ใช่แนวอย่างนั้นไม่ได้อยากให้ดูใหญ่ดู
อืม อืม
ใหญ่แต่โป๊ะโบ๊ะปลอมๆเนี่ยก็
อืม อืม
ลดมาหน่อยหมอก็บอกว่า
อื ม
ก็ลดมาสุดท้ายลองไซส์ วัดดูแล้วได้285
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วหมอก็ว่าเอาเหอะเราอย่างน้อยขึ้นมาก่อนแล้ว เราให้แบบ
อนาคตอืม
อนาคตอาจจะมาเติมได้ไป
ค่อยว่ากันอีกที
up size อีกทีได้
อืม
อืม
เอาให้แบบมันปลอดภัยก่อน
อืมอืม
อืม
ช่วงแรกก็ดันหน่อยก็ได้
อืมอืมอืม
ใช
ดัน่เพิ่มอีกหน่อยก็เอาก็ได้อะหมอว่าให้มันดูธรรมชาติและปลอดภัยดีกว่าเนาะ
อืม ค่ะ
อืมเพราะว่าจากดูจากรูปก่อนหลังอะคือเนื้อเดิมเหมือนแทบไม่มีเลยแต่ว่าจริงๆคือมีใช่
อืม ค่ะ
มีนะ
ไหมคุณหมอ
มี
เขาก็ take ฮอร์โมนมาตั้งนานเนาะหลายปีอยู่
ใช่ใช่
อืม
เป็น10 ปีอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่มีเนื้ออยู่180นะครับความหนาของผิวหนังอาจจะไม่ได้เยอะมากหมอก็
ค่ะ
อืม
เลยว่าไม่ควรจะทำใหญ่ตอนแต่ก็ให้ทางเลือกไว้อยู่นะถ้าสมมติอยากได้ครับ C ถึงปลายๆถึง D อย่างเงี้ยอาจจะให้
อืม
ไซส์ full ของ Motiva 335
อืม
แต่อันเนี้ยก็บอกว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าอยากได้ธรรมชาติก็
อืม
Demi 285 นะครับก็เลือกอันนี้แหละเพราะว่าเรา
อือหือ
อืม
ลองแล้วคิดว่า ก็เอาธรรมชาติดีกว่าเอาปลอดภัยดีกว่า
อ่า เหมือนจำได้ว่าคุณหมอบอกว่าถ้าไซส์ใหญ่อะมันจะแบบ
อืม
ยากกว่าแล้วช่วงพักฟื้นตัวก็จะเจ็บกว่าทรมานกว่าอะไรเงี้ย
เจ็บกว่าตึงกว่าแล้วก็
อืม
เออ
ใหญ่มีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของชาหัวนมก็มี
อ่า
เพราะว่าการที่ใหญ่มันต้องเป็นดันออกด้านข้างด้านข้างมีเส้นประสาทอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะแบบฉีกขาดหรือ
อ่า
ชาไปเป็นปีหรือถาวรเลยก็มี
ค่ะ
หมอก็เลย
อืม
อืม
ว่าให้ค่อยๆมันยืดดีกว่า
อืม
ช่วงแรกๆก็ค่อยๆทำไปให้มันพอ่ดีตัวให้มันเหมาะสมกับ
ใช
ร่างกายเราดีกว่า
อืมพอฟังคุณหมอ consult วันนั้นน่ะหนูก็เลยแบบว่าเออเอาชีวิตเราเป็นรอดก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยเอาความปลอดภัยก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยความสวยไม่เป็นไรขอปลอดภัยก่อน
เอาแบบปลอดภัยดีกว่า แต่ไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วมันก็ใส่สวยนะจริงๆก็เอา
ก็เลยเอาที่ 285 ตามที่คุณหมอแนะนำแต่ก็ไม่ได้แย่เลย
ออกมาก็แบบก็สมตัว
อืม
อืม
285แล้วก็ เรื่องของความเป็นบล็อกเป็นก้อนอะไรขนาดนั้นก็ไม่คือเราไม่ได้เติมไขมันไฮบริดเนาะตอนนี้ก็มีทางเลือกให้แต่ว่าค่อยมาเติมทีหลังเอาก็ได้
ค่ะค่ะไม่ได้เติม อืมอืมอืม
แต่บอกว่าถ้าเนื้อคนผอมเนื้อน้อยอ่ะอย่าเพิ่งใส่ใหญ่
อืม
ค่ะ
เราลองดูก่อนถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ค่อยมาใส่ใหญ่เพิ่มหรือว่าค่อยมาเติมไขมันกันอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืม
ส่วนความเป็นบล็อกนี้ไม่มีความ
อืม
ชิดห่างเนี่ยพอดีนะร่องตรงกลางเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็บอกว่าหลายๆที่เขาทำใต้กล้ามเนื้อในสาวสองแล้วมัน
อ่า
มีปัญหานมห่างกัน
ใช่
ร่องมันก็กว้างเนี่ยเนาะ
พอ ใช่เพราะว่าเพื่อนๆ
แล้วก็ออกข้างด้วยนะ
ค่ะเพราะเพื่อนสาวหลายคนเขาแนะนำกันเกือบทุกคนเลยว่ากระเทยอะไรเงี้ยต้องใต้กล้ามเนื้อเท่านั้นก็เลยแบบอ๋อเหรอพอมาคุณหมอปุ๊บอ้าวไม่ใช่นะ
คือเป็นความเชื่อที่ผิด
เทคนิคใหม่แล้ว เปล่าก็มันอันนั้นเป็นซิลิโคนเก่าเทคนิคเก่า
อืม อ๋อ
อันนี้Motiva เทคนิคใหม่ซิลิโคนใหม่ มันสามารถไว้เหนือกล้ามเนื้อได้แต่ว่ามันต้องมีการจัดมีการ
อ๋อ
วัดให้ดีอีกแบบหนึ่งเพราะสาวทานหมอหลายๆคนก็ทำได้ไม่ดีทั้งเหนือทั้งใต้กล้ามเนื้อนั่นแหละเพราะมันทำยากกว่ามันมีความตึงแล้วก็สภาพของกระดูกที่เป็นอกไก่ความที่กล้ามเนื้อมันตึงมากกว่าผิวหนังตึงมากกว่าเนี่ยจะทำยากกว่าอยู่แล้วล่ะ
อ่า ค่ะ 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 อืม ฉะนั้นแสดงว่าที่สำคัญก็เทคนิคของหมอด้วยเหมือนกันที่สำคัญ
นี่สำคัญเพราะว่าหมอที่ทำนมผู้หญิงได้ก็อาจจะทำสาวสองได้ไม่ดีนะไม่ทุกคน
อืม อ่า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  ค่ะ
หลายหลายคนเขาก็
อืม
ไม่รับทำหมอหลายๆคนก็บอกว่าสาวสองไม่รับทำหรอกเพราะว่าทำยาก
อืม อ่ะมันซับซ้อนกว่าเนาะ
ทำแล้วมันไม่สวยเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รับทำก็มีเยอะต้องดูดีๆนะถ้าดูรีวิวก็ต้องดูรีวิวของสาวสองเองเลย
ค่ะ อ่า อ่าอ่า อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือปัจจัยหลักๆที่ตัดสินใจเลยที่ Dreamclinic เนี่ยคือมีอะไรบ้าง
คือเพื่อนแนะนำตอนแรกอะดูหลายคลินิกมากคลินิกที่เขาแบบแนะนำกันปากต่อปากอะหมอเราก็ไปดูคือดูจากเว็บไซต์ก่อนตอนแรกแล้วคือทีนี้พอเพื่อนส่งเว็บของ Dreamclinic มาให้แล้วก็ได้ลองอ่านเรารู้สึกคือหนูรู้สึกว่า Dreamclinic อะในเว็บไซต์นะมี fact มีข้อมูลเชิงวิชาการเยอะมากคุณหมอเทียบกับเว็บอื่นๆนะที่เขาแบบแทบจะไม่มีข้อมูลเชิงวิชาการอะไรเลยมีแค่แบบว่ารีวิว1 2 3 4จบแค่นี้อะไรเงี้ยแต่พอไป Dreamclinic อะมันมีข้อมูลเชิงวิชาการเยอะมากแล้วพอเราที่เป็นผู้ที่ต้องการใช้บริการพอได้อ่านข้อมูลเชิงวิชาการนะคะเรารู้สึกสบายใจ
อืม อืม
อืม
รู้สึกสบายใจว่าเออเฮ้ยมันอย่างนี้นะมันอย่างนี้เราได้เตรียมตัวเตรียมใจล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ถึงใจที่จะทำเลยเพราะว่ายังมีคำถามอะไรอีกเยอะมากเพราะว่าหนูไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะ
อืม
นัด consult คุณหมอเลยทันทีอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
พอได้มา consult ปุ๊บคุณหมอก็ให้ความรู้ที่เยอะกว่าเดิมมาก
อืม
พูดถึงข้อดีข้อเสีย side effect ถ้าหากว่าทำอย่างงู้นทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้คุณหมอพูดละเอียดทุกอย่างก็เลยแบบว่าอ่ะ ฉันตกลงปลงใจเป็นลูกสาวคุณหมอทองยศอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เรื่องใหญ่ไปไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าไม่ใส่เดนไม่ดียังไงใต้กล้ามเนื้อมันมีปัญหายังไงก็จะบอกหมดเขาก็ตอนแรกกังวลเรื่องใส่เดนด้วย
ใช่ อ่า ค่ะ กังวลกังวลมาก
ใช่ไหมกังวลว่าทำไมที่อื่นเขาไม่ใส่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถูก อืม
หลายๆคนเขาได้ยินกันมายังไงนะ
ได้ยินมาเขาว่าถ้าหากว่าเป็นการทำนมที่ดีอะคุณหมอจะต้องไม่มีสายเดน
อ่า
แล้วตอนนั้นคือสายเดนดิฉันคือระยงระยางมากก็แบบน้อยมากก็แบบเอ๊ะทำไมเขาพูดอย่างนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนทำอะคุณหมอพูดเรื่องการใส่สายเดนแล้วมัน make sense มากอะค่ะว่าทำไมต้องใส่เนี่ยแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงเข้าใจว่าไม่ใส่สายเดนเป็นหนทางที่ดีที่สุด
อืม
แต่ละคนเนี่ยมันก็เลือดหยุดไม่เหมือนกันนะไม่ดีเหมือนกันหรอกคนไทยเนี่ยมีปัญหาเยอะนะไอ้โรคเลือดเนี่ย
อืม ค่ะ
คือถ้าตำราฝรั่งเลยอ่ะเขาก็ไม่ได้ใส่เดนกันเยอะนะทาลัสซีเมียโรคซีดเนี่ยมันเมืองไทยเนี่ยมันเยอะกว่าต่างชาตินี่แบบโหเป็น10เท่าเลยอ่ะแล้วคนที่ซีดแล้วมันไม่ใช่ซีดอย่างเดียวมีบางคนเนี่ยพอม้ามทำงานเยอะระบบที่การแข็งตัวของเลือดมันไม่ดี
อืม อืมอืมอืม
ร่วมกับเดี๋ยวนี้กินวิตามินกันเยอะเนาะอาหารเสริมอะไรพวกนี้นะมัน
อ่าค่ะ
อืม
ตกค้างกันเนาะ มันก็เลยทำให้เลือดมันหยุดไม่ค่อยดีหรอกไม่เหมือนในตำราทั่วไปทั่วโลกอ่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม
อืม
คนไทยเนี่ยจริงๆเราเลือดหยุดช้าช้ำง่ายเขียวง่าย
อืม
ค่ะ
ไม่ใส่เดนไปนิดนึงแล้วปรากฏเลือดคั่งน้ำเหลืองคั่ง
อืม
มันเป็นยังไงนมแข็งแล้วก็ต้องมานั่งนวดกันเยอะแยะไปหมดเลยนะ
อืม
อืมอืม
อืม
ที่เขานวดกันนวดกันไปถามเลยส่วนใหญ่อะตรงนั้นนะไม่ใส่เดนหรอก
อืม อืม
ถ้าใส่เดนแล้วก็หยุดเลือดให้ดีไปตั้งแต่แรกส่องกล้องหยุดเลือดให้ดีเทคนิคผ่าตัดดีแล้วใส่เดนเข้าไปอีกเนี่ยมันก็ถ้ามันมีแบบเลือดที่มันหยุดไม่ดีเนี่ยมันก็เดนออกมาจนหมด
อืม
หมอว่าปลอดภัยกว่าเคยทำเทียบกันเลยอะว่าใส่กับไม่ใส่แล้วก็พบว่ายังไงใส่ก็ดีกว่านิ่มกว่า
อืม อืม อืม
ระบายน้ำเหลืองอะไรได้ดีถึงแม้ว่าตอนผ่าตัดเนี่ยมันจะแบบเลือดมันหยุดหมดแล้วแต่มันก็ยังมีน้ำเหลืองแล้วก็มีเลือดที่มันซึมออกมาได้อีกนะครับอีกได้อีกวัน
อ่า ใช่ใช่
3-4 วันเลยอะ
อืม
อืม
มีหมอบางคนก็เข้าใจผิดอยู่ว่าถ้าตอนที่ทำผ่าตัดเสร็จแล้วเลือดมันหยุดมันก็คือหยุดจริงๆมันไม่ใช่
มันไม่
มัน
ไม่ใช่
หยุด
ไหลมันบีบต่อเพราะข้างในมันมีโพรงอยู่
อืม
อุ๊ยแล้วมันไปอยู่ตรงไหนอะคุณหมอ
มันก็มาอยู่รวมกับซิลิโคน
ว้ายตายแล้ว
มันก็กลายเป็นพังผืด
อ่า
นั่นแหละที่สาเหตุที่แบบนมเน่าสาเหตุที่พังผืดเยอะกันนะ
อ่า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 
ครับนมผิดรูปอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยในส่วนหนึ่งก็คือไม่เลาะให้ดีไม่ใส่เดนให้ดีเนี่ยแหละครับการหยุดเลือดไม่ดีนี่แหละ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
มันไม่ได้ใช้แค่ใส่เดนเนาะมันก็คือต้องตรวจให้ดีด้วยแหละว่าเขามีภาวะที่เลือดมันหยุดผิดปกติหรือเปล่าซึ่ง
อ่าเป็นโรคทางเลือดหรือเปล่า
เราก็ต้องมีการเจาะเลือดมีการเช็คเลือดก่อนด้วย
ค่ะอืม
เนาะถ้ามันผิดปกติก็ต้องไปรักษาอะไรทางนั้นก่อนด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
คือพอเราโอเคเคลียร์ปัญหาทุกอย่างแล้วก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอบอกแล้วพอถึงตอน part ที่ต้องผ่าตัดแล้วจริงๆ เป็นยังไงบ้าง
วันผ่าตัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ตื่นเต้นมากกลัวกลัวทุกอย่างคุณหมอดีตรงที่ว่าคือต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนในห้องผ่าตัดอะทุกคน friendly มากแล้วทำให้เราแบบคลายกังวลแบบไปเยอะมากผ่าตัดที่นี่มีการดมยาวิสัญญีนะก็คือไม่ต้องกลัวว่าแบบจะเจ็บจะอะไรคือไม่ได้ฉีดยาชาระหว่างทำแน่นอน
ค่ะ
ไม่ใช่ยาเบลอร์แล้วก็ไม่ได้ไปฟื้นกลางทางกลางคันไม่มีอ่ย่างนั้นแน่นอน
ไม่ใช่ยาเบลอ ใช ใช่
แล้วก็ปลอดภัย
และสำหรับใครที่ไม่เคยดมยาบอกเลยว่าชิล เหมือนเนี่ยคือจะรู้สึกเจ็บแสบแค่ตอนแรกๆแค่นั้นเองซึ่งก็ไม่รู้นะว่าคุณหมอเขาฉีดตรงไหนอะไรไงก็ไม่ได้ดูแต่รู้สึกว่าแสบๆนิดนึงแล้วคุณหมอวิสัญญีก็ถามแค่ว่าบ้านอยู่ไหนจ้ะลูกอะไรเงี้ย นี่ยังตอบไม่ถึงไหนเลยอะ <laughs> ไปแล้ว <laughs> หลับเลยรู้สึกตื่นทีนึงก็คือเราอยู่บนเตียงเรามีหน้าอกแล้ว
อ่ามาพร้อมกับความเจ็บไหม
อืม
ตอนนั้นเหรอคะ
แบบว่าสิบล้อทับเลยไหมขนาดนั้น
ไม่รู้สึกเจ็บอะไรขนาดนั้นมันแค่แน่นเพราะว่าเราต้องรัดไม่ให้มันขยับเท่านั้นเองเลยแค่นั้นแค่นั้น
อ่า รัดผ้าไว้อ่า อืม อืม
แล้วก็เบลอจากอาการแบบ
แล้วเราใช้ชีวิตยากไหมในช่วงแรกๆต้องมีเดนแล้วก็ต้องเจ็บไหมเจ็บขยับไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
มันสลบ อ่า ช่วงแรกๆต้องบอกว่าถ้าต้องบอกว่าใช้ชีวิตยากไหมมันก็ยากเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราจะต้องแบบดูแลตัวเองเยอะกว่าปกติมากเพราะว่าหนึ่งเราต้องพันตรงเนี้ยตลอดแล้วมันก็จะแน่นๆหายใจไม่ค่อยออกอะไรเงี้ย
ตึงด้วยเนาะเพราะว่า
ต้องเจออย่างนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
อย่าง
อืม
แต่ถามว่าเจ็บแบบรถสิบล้อทับเลยไหมมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลยมันไม่ได้มีอาการเจ็บหรือปวดอะไรเลยนะมันแค่แน่นแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกแค่นั้นซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมาก
ค่ะ ความนิ่มปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจ มากตอนแรกๆอ่ะยังคิดเลยว่าเอ๊ะมันจะนิ่มได้ยังไงวะอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นคือยังแบบตึงอะค่ะหมอ
อืม
ตึงมากกว่าคนทั่วๆไปเพราะว่าเราเนื้อไม่ได้เยอะโครงสร้างของเรามันเนื้อเป็นคนเนื้อตึงเนื้อไม่ค่อยยืดก็โชคดีแหละที่ไม่ได้เราไม่ได้ใส่ไซส์ใหญ่ไม่งั้นจะตึงกว่านี้อีกไง
คุณหมอก็พูดตลอดว่าตึง อืม อืม ค่ะ <chuckles> อ๋อ
อันนี้ก็พยายามยืดให้มากที่สุดแหละการยืดเนื้อให้ดีเนี่ยมันจะทำให้ไม่เจ็บมันทำให้มันไม่ค่อยไม่ตึง
ค่ะ อืม
ไม่ระบมมาก
อืมอืมอืม
ซึ่งก็นี่แหละไม่ได้ตึงจริงไม่ได้เจ็บขนาดนั้นจริงๆเนาะอืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ตอนแรกก็กังวลอย่างที่บอกว่าเอ๊ะมันจะนิ่มได้ไหมเนี่ยเพราะว่ามันตึงขนาดนี้อะไรเงี้ยปรากฏว่าพอผ่านไปประมาณ2
อืม
เดือนกว่าๆมั้งจนถึงตอนเนี้ยนิ่มมาก
อืม
นิ่มจริง
ค่ะ
คือผ่านการนวด ไปมาแค่ครั้งเดียวนะ
อืมอืม
และนวดคือชิลมากเลย
อืม
อืมนวดเครื่องนวดเครื่อง
นวดด้วยเครื่องไม่ต้องไปตบต
นวดด้วยเครื่องไม่ได้ตบตีเข่าศอกแต่อย่างใดนวด
ี อืมอืม
เครื่อง RF
ด้วยเครื่องแบบปลอดภัยมาก
แต่ปกติไม่ได้ให้นวดทุกคน
ยาว อืมอืม
แล้วเฉพาะคนที่ผิวตึงเท่านั้นแหละบอกว่านวดแล้วมันก็ดีขึ้นเลยเหมือนกัน
ดี ดีขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ ก็
หลังทำเป็นยังไง
อืม
และเป็น feedback หลังทำเป็นยังไงทำงานเปลี่ยนแปลงไปยังไงการแต่งตัวเป็นยังไงบ้าง
หลัง
อืม
ค่ะอืม
อ่ะได้
อืม
อืมอืม
รีวิวหน่อย
แต่งตัวง่ายมากคือกลายเป็น
ค่ะ
อ่า
ว่าทุกชุดที่เราต้องใส่อะใส่ได้หมดเลยคือเมื่อก่อนก็คือแบบโอ้ยชุดนี้ไม่กล้าใส่ใส่ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะอืมอืม
อืม
เดี๋ยวนี้คือมาเลยจ้าทุกชุดใส่ได้หมดเลยอะไรเงี้ย
อืม ใช่คือ
อ่
แล้วใส่
คนไข้
า
ชุดไหนก็สวยหมด
ค่ะคนไข้บอกเขาทำแบบเหมือนเป็นกึ่งกึ่งวีเจด้วยมีการแบบนั่งพูดคุยหรือว่าแบบเดี๋ยวนี้คนก็ทำกันเยอะเนาะอาชีพแบบวีเจอย่างเงี้ยเพราะเราก็กล้าแต่งตัวพอมันมีหน้าอกมันมีอะไรมันก็กล้าพูดกล้าคุยอะไรมั่นใจมากขึ้นไหม
อ่า ค่ะ อืมมันมั่นใจมันเสริมความมั่นใจเหมือน fulfill เราอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
แล้วสุดท้ายละถ้าอยากจะฝากอะไรคือแนะนำคนที่จะเสริมหน้าอกอ่ะจะเป็นสาวไทยเหมือนกันหรือจะเป็นผู้หญิงหรืออยู่ในวงการก็ได้ไม่ต้องเชียร์ที่ดีมอย่างเดียวเลยก็ได้แค่อยากฝากว่าเขาควรจะดูเรื่องอะไรบ้าง
อืมอืมอืม อืมอืม อย่างแรกคือเรื่องมาตรฐานและความปลอดภัยอันนี้สำคัญมากที่สุดเลยคืออย่าคิดแค่ว่าเราต้องการไซส์ใหญ่ต้องการแบบใหญ่ๆเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยไม่ได้เราต้องนึกถึงมาตรฐานความปลอดภัยความน่าเชื่อถือของหมอแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรการดูแลการ take care ของหมอหลังจากนั้นอันนี้จำเป็นมากอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
เรื่องพวกเนี้ยคือมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราโดยตรง สวยแต่สุดท้ายต้องมานั่งมีปัญหากับชีวิตไม่เอากับสุขภาพอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เลิศ
อืม อืม
เรามองที่ชีวิตความปลอดภัยของชีวิตเราจะเป็นหลักจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้าหากว่าแบบว่า ใครที่มีโจทย์ว่าต้องการอยากจะให้นมเป็นธรรมชาติมากๆอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่น่าสนใจนะคะแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะแบบนมแฟนตาซีอะไรเงี้ยอ่ะก็แล้วแต่
อืม
<laughs> ก็แล้วแต่เลย
ถามว่าตัวเองเนาะว่าคุ้มไหมกับการที่ถ้าสมมติใหญ่ไปเลยในอนาคตก็อาจจะอยู่กับเราไม่ได้ถึงปีด้วยซ้ำหรืออะไรหรือเกิดปัญหาตั้งแต่แรกๆเลยด้วยซ้ำก็ต้องลองพิจารณากันดูเนาะ
อืม อืม อืม
หลายๆคนเนี่ยก็นมใหญ่แต่ว่าพอผิวบางเนี่ยนอกจากตึงมีอีกนะครับคือเนื้อที่มันจำกัดมันรัดกลายเป็นริ้วคำ
อืม
อืม
ขอบได้แล้วก็เป็นแบบเป็นขึ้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 นริ้ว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 เนี่ย
อ๋อ อืมเคยเห็นคุณหมอเปิดรูปให้ดูอยู่
อืม
เออเออเออมี
น่ากลัวมาก
เออ
ใช่คือ บางทีอ่ะถ้าแบบนมแฟนตาซีอย่างที่บอก <laughs> เอาใหญ่ไว้ก่อนเนี่ยมันใส่ชุดสวยนะมันไม่ต้องดันอะไรมากแต่พอถอดปุ๊บเราก็จะแบบรำคาญกับตัวเองเพราะว่า
อ่า อ่า
ใช
คำปุ๊บอ้าวนั่นก็ขอบอันนี้ก็ขึ้นแต่ใส่
่
อืม
อืม
ชุดสวยแต่ถอดไม่สวยอันเนี้ย
อืม
จะชอบหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วถ้าต่อปล่อยต่อไปมันก็จะยิ่งแบบมีปัญหาอีกใช่ไหมคะ
เนาะ มันไม่ได้มีปัญหาหรอกเพียงแต่ว่ามันก็อยู่กับเราไปอย่างนั้นนะพอมัน
อืม
อ๋อ
ใหญ่เขาก็เลยมาลดกันเยอะไง
อืม
เออ
พริตตี้หลายๆคนเดี๋ยวนี้ก็เลยมาลดไซส์กันเพราะว่า
อืมอืม อ๋อ
ทนตัวเองไม่ได้ที่ว่าแบบอ้าวมันดูเหมือนใส่ชุดสวยแต่ว่าพอถอดจริงๆอ่ะมันไม่ได้สวยเหมือนในรูปที่มันออกมา
อืม
มันใช้ชีวิตได้
ค่ะ
อืมอืม
ไม่ธรรมชาติอ่ะ
อืม
เขาก็เลยมาลดกันเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครจะทำไซส์แบบใหญ่เกินตัวเพื่อที่จะถ่ายรูปอย่างเดียวเนี่ยหมอว่าคิดดูดีๆด้วยแล้วกันเพราะของเราอย่างเงี้ยใส่เท่านี้หมอว่ามันก็สวยแล้ว
อืม
ใช
ถ้าอยากได้ใหญ่ดันเอาอีกหน่อยได้ใช่ไหม
่ ค่ะ
ใส่เสริมใส่ดันหรือว่าเป็นปีกนกก็ใส่ได้อีกนะ
อืม
อืม
ใช่
เอาอย่างนั้นปลอดภัยดีกว่า
คือ ใช่สุดท้ายแล้วนะครับใครที่อยากจะทำหน้าอกเนาะไม่ว่าจะเป็นเคสสาวทานหรือว่าเคสผู้หญิงเองเนี่ยก็ที่สำคัญเลยคือลองมาปรึกษามาคุยโจทย์คุยไลฟ์สไตล์กับทาง Dreamclinic ก่อนก็ได้เพราะว่าถามว่าอยากได้ใหญ่ๆคุณหมอสมยศทำได้ไหมแน่นอนทำได้ถ้าร่างกายของคุณเนี่ยดูแล้วคุณหมอประเมินแล้วว่าใส่ใหญ่ได้คุณหมอก็จะมีวิธีการเลือกขนาดซิลิโคนเลือกความพุ่งหรือว่า เลือกยี่ห้อซิลิโคนเองหรือการวางเทคนิคเองเนี่ยที่เหมาะกับคนไข้มากที่สุดนะคะก็ฝากเอาไว้สำหรับอีกหนึ่งเคสที่สวยมากๆแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่กำลังตัดสินใจหาข้อมูลทำหน้าอกกันอยู่ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทาง Dreamclinic ด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณคุณชามแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinic นะครับ Dreamclinic ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinic นะครับ ขอบคุณครับ